เฮ้ยโย what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Sword of Convallaria นะครับผม เปิดให้บริการแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรก เป็นเกมแนว Tactic rpg นะครับ เดินตามช่องในสไตล์ภาพแบบ Pixel ที่มีตัวละครให้เลือกใช้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนว Tactic อยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS Android แล้วก็มีเวอร์ชัน pc ด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า gameplay มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าในระบบ pc เนี่ยมันจะไม่มี login ด้วย guest นะครับ แนะนำว่าถ้าใครจะรี ไอ ดี เล่นในโปรแกรมจำลองจะดีกว่านะ หรือในมือถือระบบ Android ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ให้เลือกตัวละครนะครับว่าเราต้องการตัวไหน มีตัวละครชายแล้วก็หญิงนะ ผมคิดว่าผู้ชายน่าจะเท่กว่านะ เลือกเป็นผู้ชายก็แล้วกัน เอาละครับ และนี่ก็คือ ฉากต่อสู้ของเกมนี้ ยังไง เนี่ยครับ การต่อสู้มันก็จะเดินตามตารางแบบนี้เลยนะ โอ้โหง้างหวด ล่วงไปเลยวะ เอาเรื่องนะ นี่ตัวเอกเราเป็น damage เวทเหรอเนี่ย มีการใช้สกง skill ด้วยนะครับ โอ้โห เลี่ยมครับ ง่ายเกินเกม อ่า ตั้งชื่อครับ เจโทหนึ่งเดียวผู้นี้ confirm ไปเลยละกัน เป็นภาพแบบเกมสมัยก่อนเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆดูนะครับ จะดูซิว่ามันจะให้สุ่มกาชาเนี่ยนานหรือเปล่านะครับ โถ่เอ้ย ดาบหรือจะไปสู้กับธนู ตายเลยวะเฮ้ย เรียบร้อยเลย เราต้องถอยครับไม่ไหวครับ ธนูมันเยอะจัด ออกมาด้านนอกก็เจอไอ้เวนี่อีก โอ้โหโดนซ้ายขวาเลยว่ะ ต้องแยกกันสู้แล้วงานนี้ มีระบบแพ้ธาตุชนะธาตุด้วยนะครับสามารถดูได้จากตรงหลอดเลือดศัตรูเนาะหมดตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตามที่เขาแนะนำไปเลย ปั๊บ มันดีอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าเวลาเราเลือกตีศัตรูตัวนั้นๆแล้วเนี่ยทางด้านล่างมันก็จะมีด้วยนะว่าเราตีไปแล้วมันตายหรือเปล่านะครับหรือเลือดลดไปเท่าไหร่ อันนี้ตีเป็นกายภาพนะครับ ผมขอลองเดินไปตรงนี้ดูนะอยากจะลองดูซิว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน skill ได้แบบ เอ โอ อี หรือเปล่า ได้ปะวะ ไม่น่าจะได้นะผมว่านะ ซืบ หมดไปเลยละกัน แรกๆมันก็ง่ายอย่างเงี้ยนะนะครับ โอ้โหดูฟันไม่เลี้ยงเลยวะเฮ้ย พวกนี้ใจร้ายน่าดู ภาพค่อนข้างเอาเรื่องเลย ก็ยังไม่เปิดระบบกาชานะครับ โหสู้กี่คนวะเนี่ย เอาละยังไงดีหวดตัวไหนไปก่อนดีวะเนี่ยใช้ skill ได้ไหมอ๋อ skill มันแค่นี้ถ้าเกิด skill แค่นี้ใช่ไหมผมขอเดินมาสักอีกหนึ่งทีได้ไหมปึ๊บ แล้วถ้าเกิด skill อ่ะซัดเลยตัวเนี้ย แต่มันไม่ตายว่ะ หวดไปก่อนแล้วกัน อ๋อมีการผลักกล่องระเบิดแล้วก็ ไอ้นี่ด้วยนะ ผลักกล่องแล้วก็แบบระเบิดไปเลยอ่ะ เหมือนจะเป็น skill Leg Slam อ๋อนี่ไงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตีกล่องอันนี้หรือเปล่า ไป นี่ไง confirm โชะตึม เข้าท่าเข้าท่า เวและธนูโดลุม อือหืออือหือ จืบ แล้วตัวนี้ก็ตรงนี้แล้วกัน สามารถตีได้ไหม โชะ ตายไหมพวกทีเดียวตายเลยว่ะ ถ้าเกิดตีตัวนี้ไม่ตายงั้นขอเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน โชะ เดินมาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถึงไหมเนี่ย skill หูไม่ถึงอะ ชัวร์ มันตีแล้วมันแบบฮิวเลือดกับตัวเองได้ด้วยไอ้ตัวเนี้ย โดนดิครับโอ้ยถึงก็ต้องใช้ skill นี้เลยเหรอวันนี้เพื่อลงไอ้ตัวเดียวเนี่ยนะ เล่นผ่านระบบ pc เนี่ยค่อนข้างลื่นไหลเลยทีเดียวนะ โอ้โห กองทัพอะไรวะเนี่ย เวรแล้ว <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเรา <laughs> ก็เล่นไปประมาณสักตีสักสิบนาทีนะ ไม่นานเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดจะรีอะผมคิดว่าน่าจะรีช่วงเนี้ย เปิดระบบกาชาก็ไม่ได้ตัวละครที่เราอยากได้ก็รีได้เลย ไหนดูดิ วิชากาชาค่อนข้างสวย เลื่อนลงมานะเจ๊ อันนี้คือล็อกตัวอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ อะไรวะน่ะ ยังไงก็ต้องลุ้งแน่ๆละตัวหนึ่งได้เป็นหำหมีอะไรวะเนี่ย assassin ว่ะ แต่เป็นระดับ common นะ น่าจะยังไม่ใช่อ่ะ โอ้ไอขวานแอ็กแมน อันนี้ระดับ rare ว่ะ นี่ครับ Crimson Falcon ระดับ epic มันมีสิทธิ์ที่จะแตกทองสองตัวไหม เฮ้ย อีกตัววะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้แหละของจริง Legendary ไมท่ามันในตัวแจกนี่มา เนี่ยเลยที่ผมได้ ตัวแจก เวละ จริงเลย ยกตัวอย่างในกรณีนี้นะครับ ถ้าใครเปิดได้แบบผมก็รีแล้ว น่าจะเป็นผจญภัยตามเนื้อเรื่องเก็บดงเก็บดาวอะไรประมาณนี้เนาะ อ๋อ รู้ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ใช้ stamina ตรงนี้สามสิบ วางตัวละคร ได้ทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ย เบื้องต้นคือ สามตัวนะครับ ขออนุญาต skip เฮ้ย เมื่อกี้คือ auto ใช่ไหม หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ทำไมตัวนี้มันเลื่อนรถวะ อิน ในหนึ่งทีดิ อ่าฮะ อย่าบอกนะมีต่อสู้ auto ด้วยเนี่ย แต่เกมเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แนว tactic auto มักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บังคับเองจะดีกว่า อันนี้ตีติดกระเด็นใช่ไหม ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เล็กสแลม ถ้าตีธรรมดา ก็ตายเหมือนกัน โอ้โหเวนโดนขวานจามเข้าไปทีนึง โอ้โห skill อย่างสั้นเลย อย่างว่านะมันเป็นสายแบบ assassin อะจะให้มัน skill วงกว้างมันก็คงจะไม่ใช่อ่ะ อือหือ อือหือจิ้มไปหนึ่งทีแล้วกัน แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเหรอ ถ้าเดินมาตรงแถวๆนี้ skill ถึงไหม ชัวร์ อ่ารางวัล login รายเดือนครับ ไหนดูดิว่ามันแจกอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เวนนี่ประมาณห้าเหรียญไป บัตรรายเดือน เติมปุ๊บรับไปเลยคือสามร้อยแน่ๆ แล้วก็เราจะได้รับเพชรตรงเนี้ยวันละแปดสิบเพชรตลอดสามสิบวันน่ะ ทุกครั้งที่เราเช็คอินนะนะ ฟรีก่อนแล้วกัน ขอรับของฟรีก่อน เพชรสิบ อ๋อแพ็คเพชรเติมครั้งแรกมันก็เหมือนคูณสองอะนะเติมเท่าไหร่เราก็รับเพชรปีกเท่านั้นอะ มีแจกอะไรอีกไหม Mailbox ขอดูจิเฮ้ยโอ้โหอะไรวะนะเฮ้ยตัวกาชาเลยเนี่ย เพชรอีกประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ ใช่ไหมกาชงกาชาไอเรามันเสี้ยนกาชาอยู่ด้วยนะเนี่ย summon แหมน เออว่ะจริงๆด้วยกาชา เดี๋ยวขอดูก่อนนะมันมีกี่ตู้เนี่ยทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตู้ อันนี้มีในส่วนของตู้อาวุธด้วยนะการันตี beginner summon สามสิบอ๋อสามสิบครั้งคือได้แน่ๆตัวระดับ Legendary อะนะ สองเปอร์เซ็นต์ Epic ยี่สิบ Rare สี่สิบ Common สามสิบแปดก็ต้องมาสุ่มตู้นี้ก่อนสินะ อันนี้เป็นตู้เลเดอร์กอเลียครับอ๋อมี skill ให้ดูด้วย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะนะ เฮ้ยอลังการเกิน นี่ก็สามารถที่จะมาดูสกง skill ตรงนี้ได้เลยนะครับโห skill ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะ ทำไมตู้ raid มันเยอะจัง อ๋อมีเลือกตัวได้ด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้ปกติครับการันตี Legendary แบบสุ่มนะครับร้อย summon สุ่มร้อยครั้งอะถึงจะได้ Legendary ตัวอะยังไงก็ต้องสุ่มตู้นี้ก่อนนะเนาะเพราะว่ามันสามสิบโลเองอะซัดไปเลยแล้วกัน ชัวร์ ดูซิว่ามันแตกลุงยากไหม เฮ้ย ระดับ Epic Suppression เฮ้ยโอ้โหนะครับ หุ่นยั่วยวนเหลือเกิน ระดับแร สงสัยจะแตก <laughs> ดูทรงแล้วสงสัยจะแตกในเลเว่น แต่แตกทองค่อนข้างง่ายนะ แต่ลุงอะผมคิดว่าน่าจะยากอะ แลช ตัวละครทำค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ซัมมอนแหมนะเกณฑ์ ชัวร์ ขอลงสักตัวหนึ่งไม่ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ตัวเดิมเลยนี่หว่า คิมสันฟอลคอนอีกอะ สงสัยจะเรียบร้อย ดูทรงแล้ว เรียบร้อย เนี่ยของผมมันก็แจ้งเตือนแล้วนะว่าเราจะได้ตัวละคร Legendary อ่ะแน่นอนสิบครั้งเนี้ยแต่เพชรมันไม่พอสิก็ถ้าเกิดคุณจะรีไอดีนะครับเล่นมาจนกว่ามันจะถึงเปิดกาชาแล้วก็เล่นไปอีกด่านหนึ่งนะแล้วก็อย่าลืมมารับของในจดหมายก่อนด้วยนะครับเราจะได้ตั๋วกาชาประมาณยี่สิบเอ็ดใบประมาณนั้นแล้วก็ไปสุ่มกาชาได้เลยถ้าไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการรีได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเบื้องต้นผมลองเล่นดูอ่ะมันใช้เวลาไม่นานหรอกต่อการรีดีครั้งหนึ่งนะครับประมาณสิบนาทีไปไม่เกินนี้แล้วผมขอตัวไปเวลสักนิดสักหน่อยก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเกม Sword of Convallaria ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ